ว่า เมื่อเราเป็นแล้วเราต้องวางแผนว่าน้ำจะต้องไม่ท่วม และจะทำไงจะไม่ท่วม ก็คือถ้าโดยปกติทั่วไปแล้วเวลามีปัญหาน้ำท่วมก็บอกว่ายกถนนสิยกถนนสิยกถนนสิ ผมบอกไม่เอามองกลับกัน ว่าถ้าเราน้ำหนีถนนได้น้ำจะไม่แช่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและไม่ต้องมาทำถนนไล่ชาวบ้านเดือดร้อนยกถนนสูงที่ไรน้ำล้นเข้าไปตามบ้านและเราคิดถึงรากฐานบ้านเรือนว่าแช่นานๆจะเป็นอย่างไร ให้ได้ตอนนั้นเขียนไว้หกสิบชุมชนแต่ตอนนี้เป็นหกสิบหกชุมชนแล้ว ทำไมจึงตั้งชุมชน เพราะว่าลำพังนายกคนเดียวสองตา สมาชิกอีกสิบสองคน ยี่สิบสี่ตา ดูไม่ทั่วถึงในพื้นที่ สิบสามจุดสองห้า ตารางกิโลเมตรคนหนึ่งแสนคนดูไม่ทั่วถึง เราจึงหวังจะให้ชุมชนเข้ามาช่วยดูแล จึงแบ่ง และเมื่อเราเขียนแผนมาแล้ว ผมมองไปว่า เมื่อแก้ปัญหาน้ำไม่ท่วมแล้วไปทางไหนล่ะ ถ้าถ้าคลองไม่ดี ก็ต้องลงมาทำว่าคลองโครงการจึงเกิดขึ้นว่าคลองสวยน้ำใส อันนี้ท่านจะได้ยินผมพูดว่าคลองสวยน้ำใสอันนี้คลองก็เริ่มสวยขึ้นแล้ว เมื่อคลองสวยน้ำใสชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเราเขียนแผนว่าเราจะต้องมีอปพรถึง สองพัน คน ตอนนี้เราเริ่มมีแล้วนะครับ